สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ช่วงแรกจะไปคุยถึง บี จี ประทุมยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดมีข่าวลือเรื่องของการเสริมทัพอีกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งได้ตัวตุนเนสเพิ่งได้ตัวสารัชอยู่เย็น แล้วก็ได้ตัว สอง นักเตะดาวรุ่งของขอนแก่น เอฟ ซี นะครับที่เคยไปฝึกฟุตบอลกับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรในศึกเจลีกล่าสุดเป็นทางเว็บไซต์สยามสปอร์ตนะครับเขาได้ออกมาตีข่าวว่าตอนนี้ บี จี นะครับกำลังเดินเครื่องเร่งเจรจาดึงตัวดิโอโก หลุยส์ซันโตครับกองหน้าชื่อดังชาวบราซิลของยะโฮทีมดังในศึกเอ็มลีกมาเลเซียมาร่วมทัพนะครับโดยรายงานออกมาบอกว่า บี จี เนี่ยพร้อมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของดิโอโกให้กับยะโฮซึ่งจะหมดในสิ้นปี สองพันยี่สิบ ที่เขาจะเร่งเจรจาเนี่ยเพราะว่าค่าฉีกสัญญาของดิโอโก้เนี่ยไม่ได้แพงมากอย่างที่ใครหลายคนคิดนะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่ บี จี รับไหว และพร้อมให้ค่าเหนื่อยมหาศาลแก่ดิโอโก้ด้วยเดือนละ สี่ ล้านบาทอีกด้วยนะครับ ถ้าเป็นจริงดิโอโก้เนี่ยจะเป็นนักฟุตบอลที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ สี่ ล้านบาทนี่มันเยอะมากๆซึ่ง บี จี เขาอยากได้ตัวดิโอโก้เนี่ยมันมีข่าวมานานมากๆนะครับเพราะอย่าลืมว่า บี จี ขุมกำลังเนี่ยพร้อมหมดแล้วเกมรับประตูแล้วก็กองกลางแต่ติดอย่างเดียวที่เขายังไม่ได้ขึ้นเป็นทีมเต็งหนึ่งในการลุ้นแชมป์ไทยลีกเพราะว่าแนวรุกของ บี จี เนี่ยยังไม่ได้ สุดเท่ากับทีมอื่นๆเพราะฉะนั้นเขาเลยมองไปที่แนวรุกและดิโอโก้หลุยส์ซานโตก็มีข่าวกับ บี จี มาสักพักแล้วก็มีลายหลุดที่คุยกับตูเนสเรื่องว่าจะมา บี จี อะไรประมาณนี้ครับที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้น บี จี เขามองว่าดิโอโก้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสามารถเป็นกองหน้าตัวเป้าลงมาปั้นเกมและมีประสบการณ์ในการเป็นแชมป์ไทยลีกเพราะฉะนั้น มันตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับถ้าเกิด บี จี ได้ดิโอโก้มาจริงเขาจะเป็นทีมเต็งแชมป์ไทยลีกอย่างแน่นอนนะครับเพราะขุมกำลังเขาครบทุกตำแหน่งแล้วก็รอติดตามผมคิดว่าเรื่องนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่า บี จี ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาหวังแชมป์นะครับพร้อมกับไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากล้าทุ่มนะครับสำหรับในการดึงตัวดิโอโก้หลุยส์ซานโตมาร่วมทัพซึ่งก็อยู่ที่การพูดคุยระหว่าง บี จี ยะโฮแล้วก็ดิโอโก้ว่าจะจบลงอย่างไรนะครับแต่รายงานจากสยามสปอร์ตเนี่ยออกมาบอกว่า บี จี เขาพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาเลยและก็ดูกันว่าถ้าเกิดได้จริงจะมาในช่วงตลาดไทยลีกรอบพิเศษเลยหรือเปล่าหรือจะมาช่วงไทยลีกเลกสอง แต่ผมมองว่าถ้าเกิดเขาอยากประสบความสำเร็จและอยากใช้ดิโอโก้จริงๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะมาในช่วงตลาดไทยลีกรอบพิเศษรอบนี้แหละเพราะโควต้าฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่ที่จะได้ไปเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับก็มีโอกาสมาในช่วงเร็วๆนี้ค่อนข้างสูงเหมือนกันก็รอติดตามนะครับแต่ทั้งนี้อย่างที่ผมบอกว่า คือการจะ official อย่างเป็นทางการเนี่ยมันก็ต้องมีการชูเสื้อต้องมีการถ่ายรูปออกมาสโมสรต้องออกข่าวเพราะฉะนั้นเราก็ยังไว้วางใจไม่ได้รอดูแล้วกันนะครับไม่แน่อาจจะมีทีมไหนปาดหน้าไปอีกเพราะฉะนั้นติดตามดีๆนะครับ บี จี กับดิโอโก้หรือซันโตผมคิดว่าดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆถ้า บี จี ได้ดิโอโก้มาเต็งแชมป์ไทยลีกครับ โอ้โหคิดดูครับข้างหน้าดิโอโก้สุรชาติสาลีพิมพ์ศิโรจน์ฉัตรทองกองกลางสามคนสุมัญญาทิติพันธ์สารัตทีมชาติหมดเซนเตอร์สามคนวิกเตอร์ฟานดี้แล้วก็มีอีกหนึ่งคนก็คืออังเดสตูเนสประตูฉัตรชัยบุตรพรหมปึกสุดๆนะครับเพราะฉะนั้น รอดูแฟนบอล บี จี ตอนนี้ ใจเต้นมากๆคือถ้าเกิดได้มาจริงนะแล้วไทยลีกกลับมาเปิดแบบเตะให้แฟนบอลเข้ามาชมได้นะแฟนบอล บี จี เต็มสนามแทบทุกนัดแน่นอนนะครับมาดูนักเตะอย่างดิโอโก้เล่นตูเนสเล่นสารัตเล่นคุ้มมากๆเพราะฉะนั้นรอติดตามแล้วกันแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันยังไม่มี Official ออกมาเพราะฉะนั้นก็รอดูแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับเรื่องของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบได้ไปเล่นฟุตบอลกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเขาคนนั้นก็คือพี่เบิร์ดสุธีสุขสมกิจคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นทางสตีฟดาร์บี้นะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย เขาได้ออกมาเผยผ่านทางเว็บบล็อกส่วนตัวนะครับเขาบอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยสุธีเนี่ยตกเป็นที่ต้องการของเชลซีนะครับและเชลซีอยากจะเซ็นสัญญาสุธีสุขสมกิจไปเริ่มทัพแต่ทว่าเกิดปัญหาคือเรื่องของวีซ่าแล้วก็ใบอนุญาตการทำงานในอังกฤษเพราะสุธีตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยก็คือยัง ranking ฟีฟ่าไม่ถึงและไม่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับก็เลยทำให้สุธีสุขสมกิจไม่ได้ไปอันนี้เป็นคำพูดของสตีฟดาร์บี้นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางสุธีสุขสมกิจเขาได้ออกมายืนยันว่าเรื่องที่เชลซีสนใจในตัวเขาเนี่ยเป็นเรื่องจริงเพราะตอนพีคๆสุธีสุขสมกิจก็เป็นเบอร์ต้นๆของทีมชาติไทยนะครับเท้าซ้ายยิงฟรีคิกแม่นเปิดบอลแม่นและไปกับบอลได้ดีโดยสุธีเขาบอกว่าเหตุผลที่เชลซีสนใจเขาเนี่ยคือตอนนั้นเชลซีกับโฮมยูไนเต็ดต้นสังกัดของเขาที่สิงคโปร์เนี่ยมีเอมิเรตเป็นสปอนเซอร์เป็น partner กันก็เลยให้ส่งนักเตะสองคนไปฝึกซ้อมหนึ่งเดือนที่เชลซีซึ่งสตีฟดาร์บี้ก็เลือกสุธีกับอินดาซาดานอดีตกองหน้าทีมชาติสิงคโปร์ไปอังกฤษในครั้งนั้นสุธีบอกว่าตอนที่ไปอังกฤษไปฝึกซ้อมกับเชลซีเนี่ยได้ไปฝึกซ้อมกับทีมจริงๆและลงเล่นทีมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยก็คือเป็นการลงทีมกันภายในนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับเชลซีชุดใหญ่ที่มีพวกมาเซลเดอร์ไซยี่เฮนันสเคสโปแฟรงค์แลมพาร์ดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าสุธีเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีมากๆแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีจัดจนผู้ช่วยของคาลดิโอรานิเอลี่นะครับอย่างมิชแมคคิปเว่นเนี่ยถูกใจผลงานของสุธีและ อยากเซ็นสัญญาสุธีให้ไปเล่นทีมสองทีมสำรองของเชลซีนะครับแต่ก็มาติดปัญหาเรื่องของ Work Permit เพราะทีมชาติไทยไม่เคยไปบอลโลกและ ranking ฟีฟ่าไม่ถึงเกณฑ์ประกอบกับตอนนั้นเชลซีเนี่ยเขาไม่มีทีมพันธมิตรที่จะส่งให้ไปยืมตัวได้นะครับอย่างในเบลเยียมหรืออิตาลีจึงทำให้ไม่สามารถเซ็นสัญญาสุธีได้แล้วก็ทำให้สุธีต้องกลับไปเล่นใน เอส League สิงคโปร์กับ Home United ต่อไปก็เลยไม่ได้ไปเชลซีเรื่องนี้ก็มาจากเว็บไซต์ของ ที เอช จุด สปอร์ต นะครับผมไปเอามาบอกท่านเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันก็ประมาณนี้น่าเสียดายนะคือถ้าเกิดตอนนั้นสุธีได้ไปเล่นเชลซีจริงๆเนี่ยก็ประกอบกับตอนที่ผมเนี่ยกำลังดูเชลซีใหม่ๆเลยยุคคาดิโอลานิเอลี่เนี่ยโชว์ผลงานดีหน้าเป้าก็ฮัสเซนแบงก์กับไอเดอร์กุดจอห์นสัน แล้วก็มีเจสเปอร์กุนชาเดเมนดับจำได้อยู่แล้วก็เซนเตอร์เนี่ยจอห์นเทอร์รี่ขึ้นมานะครับกองกลางมาเซลเดอร์ไซยี่ประตูคาโลคูดิชินี่คิดดูถ้าเกิดสุธีไปเล่นเนี่ยเป็นปีกซ้ายเปิดให้ฮัสแบงก์กับไอเดอร์กุจอห์นเซนเข้าชาร์จรวมถึงเฮนันสเกตโปยิงผมคิดว่ามันจะเป็นข่าวดังของวงการฟุตบอลไทยมากแต่ก็อย่างว่านะครับมันมีหลากหลายเรื่องราวที่มันจะไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างยากสมัยก่อนโดยแล้วก็สมัยนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องน่าเสียดายไปแต่สุดท้ายพี่เบิร์ดสุธีสุขสมกิจก็เป็นตำนานทีมชาติไทยและก็แฟนบอลไทยรู้จักนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใน channel ต้องซุยนะครับคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกับผมต้องพานุวัฒน์กันได้และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับอยากให้ช่องเนี่ยมียอด sub เพิ่มขึ้นนะครับช่วยผมหน่อยละกันอ่ะคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ